นะครับ สิบปฏิวัติมีอะไรนะฮะ หลังจากประกาศสิบปฏิวัติแล้วก็ต่อไปก็จะเป็นรายชื่อของฝ่ายชายห้าสิบคนที่ผม เชิญมาเป็นรัฐบาล เฉพาะกาลหรือเป็นนายกนะ สิบนายกชายห้าหญิงห้านะอันนี้คราวนี้มาดูสิบปฏิวัติมีอะไรหนึ่ง ประชาธิปไตยชั้นสูงคือระบอบปกครองเราไม่ใช้ระบอบประชาธิปไตยปลอมแล้วเราใช้มาเก้าสิบปีถึงเวลายกเลิกแล้วใช้ประชาธิปไตย แท้และชั้นสูงด้วยนะที่ประชาชนเป็นประมุขฝ่ายปกครองไปตลอดกาล อ่าแล้วอันที่สองมนุษย์ทองคำวินัยทุกคนจะมีทุนสำรองคนละ หกล้านยี่สิบล้าน โดยมีโดยมีโดยมีประชาชนสร้างเงินขึ้นมาเองสามระยะระยะตำบลระยะประเทศระยะต่างประเทศตำบลนี้ก็ได้คนละ สามหมื่นหก อ่าภายในประเทศก็หกล้านต่างประเทศยี่สิบล้านนะอันนี้มนุษย์ทองคำวินัยมีวินัยสี่ สี่สิบปี ไอ้วินัยนี้แหละครับทำให้ประชาชนสร้างเงินเม็ดเงินขึ้นมาได้เป็นเงินของประชาชนสร้างขึ้นมาเองนะไม่ใช่มาจากงบประมาณไม่ใช่มาจากกู้ยืมใครไม่ใช่ประชาชนสร้างขึ้นมาเองจากเทคนิคที่ผมจะให้นะอันนี้คือการปฏิวัติประชาชนคนไทยเป็นมนุษย์ทองคำวินัยเออไม่ใช่คนไทย ที่เป็นกันนะเป็นมนุษย์ทองคำวินัยคนไทยจะชั้นเป็นโสดาบันที่ไตยกันนะ อันที่สองระบบการค้าใหม่เป็นระบบการค้าแบบ พอเพียงยิซึมมาแทน capitalism มาแทนในทุนนะทุนนิยมอ่ะอ่าไม่มีทุนนิยมมีระบบการค้าใหม่ที่ประชาชนทำงานค้าขายแบบเศรษฐีพุทธ นะ ใช้สูตร อู อากาศะของเศรษฐีพุทธบวกกับมนุษย์ทองคำวินัย ทำงานค้าขายให้เกิดเป็น ecosystem ของตัวเองที่เรียกว่าพอเพียงคิซึมนั่นเองซึ่งจะมาแทน capitalism นะขอเชิญเพราะนั้นเราจะ เราจะหาชาติสมาชิก ไปเรื่อยๆได้ชาติสมาชิกยี่สิบประเทศเมื่อไหร่ประชาชนก็มีทุนสำรองคนยี่สิบล้านนะนั่นเองเพราะนั้นเราจะมีกลุ่มชาติการค้าใหม่เรียกว่ากลุ่มการค้าชาติกัลยาณมิตรนั่นเอง กลุ่มการค้าชาติกัลยาณมิตรประเทศไทยจะประกาศหานะ เอาละต่อมาอันที่สี่นะฮะ อันที่สี่พุทธนิกายคอสมิกเป็นพุทธ นิกายคอสมิกไม่มีพระมีแต่ฆราวาสธรรมมาดูแลทั้งศาสนาจักร นะแล้วก็ อาณาจักรนะทั้งสองเลยดูแล นะศาสนาจักรก็ ศาสนาจักรของเรามีแค่สาม สามพุทธบริษัทนั่นเองนะภิกษุณีไม่มี ดังนั้น ฆราวาสธรรมชายหญิงจึงเป็นผู้ที่ถือดุลของศาสนานะส่วนภิกษุถือหนึ่งดุลนั่นเองเพราะนั้น ชายหญิงจึงเป็นผู้ดูแลศาสนาเองนะ เป็นอย่างนั้นนะส่วน ด้านอาณาจักรประชาชนก็เป็นโสดาบันทิปไตยก็ดูแลประเทศเองอยู่แล้วนะปกครองประเทศเองทั้งด้านศาสนาจักรอาณาจักรหมดครบถ้วนนี่แหละเป็นผู้ที่แก่คอสมิกซึ่งจะเน้นเรื่องเวลา เวลาหาไม่ได้ทุกคนมีเวลาน้อยเวลาบริหารเวลาอย่างไรทำยังไงไปดูรายละเอียดข้างใน เพื่อให้มีความสุขนะต่อมาอันที่สี่และอันที่ห้า เราต้องแสวงหาพลังงาน แสวงหาอากาศสร้างอากาศแสวงหาแหล่งน้ำ นะแหล่งแร่แล้วก็ พืชอย่างเงี้ยต้นมงต้นไม้เนี่ยอันเนี้ยอยู่ในอันที่ห้าต้องปฏิวัติ ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงออกกฎหมายกฎหมายใหม่หมดเลยอันที่หกยุบทุกกระทรวง ยุบชำระกฎหมายใหม่หมดเราสร้างกฎหมายใหม่หมดนะฮะอันเนี้ยอันที่จริงอันนี้ไม่ต้องเป็นข้อห้าก่อนนะหลังจาก ข้อสี่แล้วมาข้อห้าเป็นยุบหมดทุกกระทรวงมันจึงจะไปเกิดแสวงหาพลังงานหาอากาศหาน้ำหาแร่หาต้นไม้นะเป็นไปตามกฎหมายใหม่ที่ออกมานะส่วนอันที่เจ็ดก็เป็น อาร์ แอนด์ ดี อ่าทำ อาร์ แอนด์ ดี นะหลังจากกฎหมายปรับปรุงใหม่แล้วก็จะเกิด อาร์ แอนด์ ดี แล้วทุกคนก็มีเจ้าของเป็นเจ้าของโรงงานผลิตสินค้าออกมา ผลิตการให้บริการผลิตอะไรแล้วก็เยียวยารักษาโรคอย่างเงี้ย นะสิ่งแวดล้อมจะดีขึ้นมาจาก อาร์ แอนด์ ดี นี่เองนะอันอันที่แปดก็คือการท่องเที่ยวการ การกีฬา อาหารบันเทิงเงี้ยอันนี้อันที่แปดอยู่ในเนี้ยทำการปฏิวัติเปลี่ยนแปลงใหม่หมดนะครับ อาร์ แอนด์ ดี นั่นเกี่ยวกับไฮเทคด้วยนะครับอยู่ที่นั่นนะครับอ่าอันนี้พวกกีฬาบันเทิงอาหารท่องเที่ยว ส่วนอันที่เก้าคือการศึกษา ข่าวแล้วก็สำนักข่าวและการแพทย์นะ แล้วก็จิตวิญญาณมันอยู่ที่คอสมิกอยู่แล้วนะอันเนี้ย แล้วก็ เรื่องใหม่ๆอ่ะอันที่เก้าเนี่ยส่วนอันที่สิบเป็นเรื่องรวมชาติ รวมสี่ชาติ ไทยลาวเขมรพม่าตอนนี้เขมร ก็ไม่ชอบไทยนะ ก็เว้นไว้ก่อนก็รวมลาวเขาเป็นปฏิปักษ์ไงเพราะนั้นก็รวม รวมพม่ากับ ลาวอ่ารวมพม่ากับลาวนะประเทศไทยมีสักห้าสิบล้านคน คนมีสิทธิ์นะคนมีสิทธิ์นะฮะ ส่วนเขมรลาวพม่าตีซะว่ามีห้าสิบล้านนะ ก็เป็นหนึ่งร้อยล้านหนึ่งร้อยล้านเป็นตัวเลขที่กำลังสวยเลยนะ รวมอย่างไรเป็นอย่างไรไปดูรายละเอียดนะรายละเอียดเอาแล้วนี่คือสิบปฏิวัติ นะต่อมามาดูรายชื่อ รายชื่อนะฮะ ผมไม่รู้จัก เขาก็ไม่รู้จักผม นะชื่อเหล่านี้เพียงแต่ว่าได้เห็นผ่านคลิป วิดีโอดูคลิปก็รู้แล้วว่าคนนี้มาร่วมงานได้นะมาร่วมงานได้ ผมประกาศเลยนะครับอ่า ประกาศฟกลุ่มกลุ่มสื่อมวลชนก่อน ได้แก่หนึ่ง อาจารย์วีระธีรพัฒน์ นะกนกรักวงศ์สกุลนะสนธิลิมทองกุลสนธิยานชื่อไทยธรรม ชูวัฒน์กิจศิริสุขวิโรจน์วัน วิโรจน์ไวส์นะ อ่าจัดช่องไม่โง่นะ โสพลองค์การนะครับอ่าอย่างเงี้ย อ่า แล้วก็สุริยยุ่นอ่าได้ขุนกระเพราอ่าอันนี้รายการเล็กๆมาได้แล้วก็นายอาร์มคนรุ่นใหม่มาร์คพิทบูมาได้ฮะ มาร์คนี่ถึง ด่าแต่ไม่ผิดหลักการหลักการถูกนะหลักการนะมาเพราะหลักการถูกเนี่ย ทนายอัจฉริยะก็มาได้แล้วก็ ทนายนกเขาก็มาได้นะครับอ่าเชิญครับอ่า ก็มาพวกภูมิรัฐศาสตร์แก่ดรอาร์มตั้งนิรันดรดรปิติศรีแสง ศรีแสงนาม ดรอัดวิสารวานิชดรสุชาติบำรุงสุขนิติภูมินวรัตน์ นิติภูมินิ่มมิ่งรุยลาลัย คนรุ่นใหม่ก็วรรณสิงห์ประเสริฐกุลนวัฒน์อิสระไกรศรีจุลภาคเครือโสพล นะครับ อันนี้เชิญมานะครับ แล้วก็ อ่า ราม อะไรกูรูราม วันมินิทรามอะรามกูรูวานิชอะไรอะนะ อ่ะเชิญครับอ่าแล้วก็ อัสดางโยมนา ก็เชิญนะครับ อ่า ใครยังนึกชื่อไม่ออก ต่อมาก็ ผู้ผู้ผู้ว่าธนาคารแห่งชาตินะครับ อ่าเศรษฐพุทธสุทธิวาฒนฤพุทธนะอันนี้เกี่ยวกับการเงินแล้วก็พิริยะสมรรถรักษ์นี่ก็การเงินสตาโตอ่อนธนงขันทอง ทวีสุขธรรมศักดิ์ คุยการเงินคุณทีหน่วยพงสุขเป็นราชพฤกษ์นะพวกนี้พวกไฮเทคเชิญมาเลยครับ แล้วก็ดรวิทย์สิทธิเวคินอ่าเชิญมานะครับ อ่าส่วนทางด้าน ผู้ที่มาถือดุลอำนาจทางด้าน พุทธนิกายคอสมิกอ่าทางด้าน นี่ก็คืออาจารย์จตุรงค์ตรงภาษานะ อาจารย์สามารถมังสัง อาทิตย์ไพวันแพรรี่พศินินทวงศ์ อาจารย์แอดกล้วยนะ เชิญทั้งสมาธิแล้วก็วรพัฒน์ผู้เจริญ อ่า อันนี้เชิญมาทางด้านศาสนา อ่า อ่า ส่วนทั่วไปก็กรกฎวัฒนศาสตร์ หม่อมหลวงกรกสิวัฒน์เกษมศรี อ่าดรอานนท์ศักดิ์วรวิทย์ หมอวรงค์เชิญนะครับอ่าสุชัชวีสุวรรณสวัสดิ์อ่าสอบตกอยู่เรื่อยเลยมาที่นี่มาเชิญมา ดรเชียนช่วงกัลยาณมิตร วิกรมกรมดิษฐ์เชิญครับ ต่อมาพวกธรรมชาติก็โจรจันได วิสันสันกำธร อ่าแล้วก็เกี่ยวกับประวัติศาสตร์สุจินต์วงเทศศรีศักดิ์วริโพดมนะฮะ ต่อไปเป็นรายการ รายการภัตตาคารบ้านนาหรือมหาอำนาจบ้านนาเชิญครับแล้วก็รายการดีบีโซเถารายการสแตนดาร์ดรายการวอยพิว ฟอยวิวรายการในโลกล้วนฟิสิกส์ขอเชิญนะครับ ส่วนสถาบันก็กองทัพไทยขอเชิญอปตปจแปรพักนะฮะสถานีข่าวของ ของประเทศก็แปรพักมาเสนอข่าวที่นี่นะครับ ต่อมาพวกกลุ่มดารานักร้องนักดนตรีนักกีฬาปราชญ์ชาวบ้านสถาปนิกวิศวกรเชิญมาหมดครับ นะผมไม่ได้เอ่ยชื่อเพราะว่าผมไม่รู้จัก แต่ว่าเชิญมาครับมาแสดงตัวแสดงตนเลยครับเนี่ยหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยคนแล้วก็พวก ไอ้พรรคการเมืองทั้งหลายเนี่ยสอบตกสอบได้เป็น พรรคฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลแล้วแต่ถ้าคุณเกิดปัญญาคุณก็มาที่นี่ก็เชิญนะครับ นะขอเชิญนั่นที่ฝ่ายชายส่วนผู้หญิงก็ผู้หญิงก็ไป ฟ้าใสก็ไปเชิญไปรวบรวมกันเองอ่ามีฟ้าใสมี การต่างประเทศมีคนหนึ่งเออคนคนนี้ คนที่เชิญมาหน่อย อะไรบรูน่าซิลวาเออใช่คนบราซิลพูดไทยเก่งอันนี้เชิญมา มานะฮะอันนี้ทางอเมริกาใต้ผู้หญิงคนที่พูดไทยเก่งอยากเป็นไทยคนอะไรนะ รัสเซียที่เป็นทนายความอ่ะ ทนายความนะผู้หญิงรัสเซียทนายความ อันนี้เนี่ยทาง ยุโรปอย่างนี้ ผู้หญิงทางไหนกันที่อยากเป็นคนไทย อ่ะมันนึกไม่ออกอ่ะนึกออกมาแล้วกันมามากันแล้วกันส่วนคนไทยจริงๆก็มาเหมือนกัน มามาแล้วท่านทิ้งหมดเลยนะทิ้งสีทิ้งข้างทิ้งฝ่ายทิ้งกลุ่มทิ้งลัทธิเดิมของท่านทิ้งอุดมการณ์เก่าไม่ว่าจะเป็นสามนิ้วสามกีบทิ้งหมด เจเนอเรชันก็ทิ้งไม่มี เพราะเรามีสถานะเดียว คือเป็นโสดาบันธิปไตยกัน เพราะนี่คือรัฐพุทธ เราปกครองแบบธรรมาธิปไตยเพราะประเทศเราเป็นประเทศพุทธเราใช้หลักการปกครองธรรมาธิปไตยคือประชาธิปไตยชั้นสูง ซึ่งประชาชนเป็นโสดาบันเท่านั้นเองจึงจะปกครองในระบอบนี้ได้ถ้าคุณยังเป็นข้างเป็นสีเป็นข้างเป็นฝ่ายถล่มกันด่ากัน ผมจึงจัดเวทีให้แต่ละทุกตำบลไงทุกตำบลจะมีเวทีจากโรงเรียนไงทุกโรงเรียนจะได้สามล้านอ่ะวิทยาลัยสามล้านมหาวิทยาลัยให้วิทยาลัยสี่ล้านมหาวิทยาลัยได้ห้าล้านจัดเวทีให้พวกสีกลุ่มต่างๆทั้งหลายขึ้นมาสารภาพบาป ที่ฉันเคยเป็นสีนั่นสีนี้ไปทำร้ายประเทศเข้าใจผิดอย่างนั้นฉันด่าเธอว่าอย่างนั้นฉันขึ้นไปสารภาพกันแล้วก็สวมกอดกัน แล้วถ้าเบิร์ว่าหลั่งน้ำตาได้ก็หลั่งน้ำตาไปเลยเพราะมันโอ้โหมันมันหลอกเราถูกหลอกเราเสียฟิลเสียความรู้สึกมากกว่าจะพบประเทศไทยตัวจริงก็เนี่ยโอ้โห มันก็ตามลิขิตประเทศอ่ะแล้วตอนที่ผมพูดในเรื่องเนี้ยผมไปพูดสมัยเหลืองแดงไอ้พูดไอ้เหลืองไอ้เหลืองก็บอกเป็นไอ้แดง พูดไอ้แดงไอ้แดงบอกว่าเหลืองพูดยังไงมันก็ไม่รู้เรื่องกันถึงแม้รู้เรื่องไอ้คนรู้เรื่องก็จะบอกก็จะช็อกตกใจเฮ้ยมันมันไม่ถึงเวลามันกำลังซัดกันผมไปลุยดีกว่าผมมาร่วมคุณคุณมีแค่คนเดียวมันก็ไม่เอากับผมอ่ะ เอาไปคุยกับใคร เลยคุยกันไม่เรื่องเลยผมไม่คุยกับใครฮะคุยไปมัน นะก็รอจังหวะจังหวะมันหมดแล้วเนี่ยหมดสิ้นหมดเลยคสชก็หมดตู่ก็หมดหมดจับเลือกตั้งเป็นเลือกตั้งเสียได้รัฐบาลถึงได้จังหวะรอสิบต้องเกิดละยุคสกาวิไลเกิดแล้วโลกเขาก็ต้องเปลี่ยนมาตรฐานใหม่หมดก็จังหวะพอดีเลยผมก็มีมาตรฐานใหม่มาประกาศปุ๊บโอ้โหประชาชนเกิดดูคลิปผมเกิดปัญญาเป็นโสดาบันไตท่านนั้นเองท่านขึ้นเวที สารภาพบาปที่เคยไปทำอะไรกับประเทศไทยไว้ขึ้นไปบนเวที เข้าใจผิดยังไงเพิ่งจะเข้าใจถูกนี่เองเพิ่งจะรู้ไปคือไป ไประบาย ความเข้าใจ ผิดของตัวเองที่มันโอ้ไปทำอยู่ได้ นะขอเอาคืนออกให้หมดไอ้ที่อยู่ เก็บเอาไว้ ยึดเอาไว้อุดมการณ์บ้าๆบอๆผิดผิดเพี้ยนเพี้ยน มันไม่ใช่ประเทศไทยจริงๆเลยเนี่ยไอ้ที่อยู่มันฝังหัวฉันเนี่ยฉันจึงมาคายมันออกเอาออกจากเวทีออกออกเปิดเผยให้รู้ไม่อับอายหรอก แล้วถ้า รู้สึกอายไม่ต้องอายทุกคนมาคายออกหมดแล้วก็สวมกอดกันซะ นะอยากดิ้นด่าถล่มกันโอ้ที่แท้เราก็จะผิดเลยไปเต้นผิดเล่นผิดอยู่ข้างผิดที่แท้นี่เราเป็น โอ้เราเป็นคนไทยเราเป็นโสดาบันไทยเราเป็นต้นแบบของโลกตายแล้วฉันจะได้เป็นต้นแบบของโลกภูมิใจดีใจเหลือเกินได้เป็น คนไทยตัวจริงสักทีท่านจะนึกถึงท่านจะขอบคุณได้เป็นคนไทย นี่คนไทย น้ำตาจะหลั่งออกมาอย่างแน่นอน ผมก็หยุดแถวนี้ครับสวัสดีครับ